ดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะ คลิปนี้มารีวิวซองนะคะ ซองที่ป้านาถได้รับวันนี้นะคะ ซอง ลักษณะคือเป็นซองแล้วมาลุ้นข้างในกันนะคะ นี่เลยค่ะ ห่อกระดาษ แข็ง แบบนี้นะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากธนบัตรใช่ไหมคะ ป้านาถก็เสียวเสียว อ่ะเอาแค่นี้ก็พอ โอเค นี่เห็นแล้วพี่คะ ไม่มีอะไรนะคะ มีชิ้นเดียวค่ะ ธนบัตรนะคะ เนี่ยค่ะ ธนบัตร ที่ป้านาถอยากได้นะคะ ธนบัตรแบบ2รุ่น1ค่ะ สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ธนบัตรแบบ2แบบที่1นะคะเขาจะไม่มีด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ภาพข้างหลังจะไม่มีนะคะ แบบ1นะคะ ธนบัตรไทยนะคะ แบบ1จะมีด้านหน้านะคะ ภาพด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านเดียวนะคะ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นกระดาษเปล่าว่างเลยนะคะ ส่วนรุ่น2นะคะ จะมี รูปภาพนะคะ คือภาพ เป็นภาพ พระราชพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ เรานะคะพวกเรานะคะมักจะเรียกกันว่าแบงค์ไถนานะคะ ธนบัตรแบบ2นะคะ แบบ2แบงค์ไถนานะคะ แน่นอนค่ะบริษัท การพิมพ์ธนบัตรนี้ก็จะพิมพ์จากบริษัท โทมัสค่ะแบงค์โทมัสแบงค์ไถนานะคะ แล้วลายเซ็นก็มีนะคะเนี่ยค่ะลายเซ็นเดียวเสนาบดีกระทรวง พระคลังค่ะ สมัยก่อนจะไม่มี2ลายเซ็นเนาะ สมัยแต่เดี๋ยวนี้นะคะลายเซ็นจะมี2ลายเซ็นคือ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสองลายเซ็นสองท่านนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นมีเพียงท่านเดียว ค่ะ ธนบัตรแบบธนบัตรชนิดราคา1บาทแบบ2นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด2รุ่นนะคะ แบบ2จะมี2รุ่น รุ่นที่1คือเนี่ยค่ะ สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามเห็นไหมคะ เราจะเรียกกันว่าแบงค์ไถนารุ่นสัญญาค่ะรุ่น1นะคะรุ่น1ส่วนรุ่นที่2นะคะ เดี๋ยวป้านาเอาให้ชมนะคะ ของป้านามี รุ่นที่2โอ้มีหลายใบอยู่นี่ มีหลายใบเลยรุ่น2เนี่ยค่ะ อันนี้คือรุ่นที่1สัญญาจะจ่ายเงินแก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามเมื่อก่อน เขาผลิตธนบัตรเขามีระบุวันเดือนปีที่ ธนบัตรเลยนะคะวันเดือนปีผลิตนะคะอันนี้วันที่15ค่ะ15เดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2470 2470ปีนี้ปี2566ธนบัตรฉบับนี้นะคะที่ป้านาถืออยู่นี้นะคะ อีก4ปีครบ100ค่ะ นะคะธนบัตรฉบับนี้อีก4ปีครบ100ปี และกระดาษเขายังคงสภาพ รูปแบบยังสวยงามอยู่นะคะ100ปี แสดงว่าวัสดุที่นำมาผลิตนะคะอย่างกระดาษอย่างเงี้ยนะคะคุณภาพเขาต้องดีเยี่ยมเนาะเขาถึงได้นะคะแล้วผ่านการใช้งานมาเนาะ ผ่านมือสัมผัสมือมาเยอะแยะมากมายนะคะสภาพเขาก็ยังคงทนอยู่นะคะอันนี้รุ่น1นะคะเรามาชมรุ่น2นะคะรุ่น2นี่ค่ะรุ่น2รุ่น2รุ่น2ทุกอย่างเหมือนกันนะคะข้างหลังก็จะเป็น พระราชพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญเช่นกันนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกันทุกอย่างเลยลายเซ็นก็ ลายเซ็นเดียวเหมือนกัน ระบุวันที่ผลิต18 มิถุนา18 มีนาคมค่ะวันที่18 มีนาคมพ.ศ. 2474ค่ะอันนี้2474นะคะ แบบ2รุ่น2ค่ะรุ่น2ดูตรงไหนรู้ไหมคะนี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ธนบัตร นี้ธนบัตรที่เฉยนะคะไม่มีนี่ขออภัยค่ะธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเห็นไหมคะ ข้อแตกต่างกันนะคะ เนี่ยค่ะ รุ่น 1คือ สัญญา จะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามนะคะรุ่น1รุ่น2คือ ธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะนะคะแตกต่างกันตรงนี้เองทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะธนบัตรรุ่น2รุ่น1นะคะแบบที่2นะคะระบุวันเดือนปีผลิตที่ธนบัตรชัดเจนนะคะอันนี้ ผลิตวันที่1มิถุนา ขออภัยค่ะ1พฤศจิกายน2475เมื่อกี้ อันนี้อันเดียวกัน75 70 74 73เนี่ยค่ะเรียงปีเลยอันนี้นะคะ73 75ค่ะ73 74 75 3ปีนะคะ70ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอธนบัตรแบบ2รุ่นที่1และรุ่นที่2วันนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับนักสะสมไม่มากก็น้อยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ